สวัสดีครับ วันนี้เราสอนพับเครื่องบินกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ข้อแรกนะ เราพับแบบนี้เราฟืบ รีดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ รีดไปเลย แล้วก็ทำตรงเนี้ยเฉียงและเราอันเนี้ยหัวมันทำมาตรงนี้นะฟืบ และเราก็เอาตรงนี้ แล้วเราก็พับแบบนี้ ไม่ใช่ แล้วพับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พับตรงนี้นะครับ รีดไปเลยครับ แล้วก็รีดไปเลยครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ทำนะ พับ รีด รีดไปเลย ก็ทำตรงนี้เนาะ ชึบ ก็รีดไป อีกด้านหนึ่งก็ทำด้วย ทำให้เข้ากันไปเลยนะ แล้วเราก็ต้องมาตรงนี้รีดไป ก็รีดไป นี่เราก็เสร็จแล้วนะ ผมทำเสร็จแล้วครับ ไปเริ่มกันเลย และเราโยนไปเลยนะครับ นี่ครับ มันจะโยนมาหาตัวเองนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย